เคมาเลย ลืม เอ่อ เคมา มันไม่มีครู แป๊บ แป๊บนึง เป็นอะไรวะ เป็นอะไรมันวะ ทำไมภาพไม่ชัดเลย ภาพชัดปะ ชัดไหม ภาพชัดไหม ใครว่า ภาพชัดไหม ภาพชัดไหม เดี๋ยวบอกหน่อย จะได้เล่น ชัดปะ ไหม ภาพชัดไหม ไม่เชิญ ภาพชัดไหม ภาพชัดไหมเนี่ย ภาพชัดไหมเนี่ย เคบอกหน่อยว่าภาพ ภาพชัดไหมเนี่ย นาวเกม นาวเกมเมอร์ภาพชัดไหม ภาพชัดไหมบอกหน่อย ชัดไหมเนี่ย นี่แหละ ภาพชัดไหม ภาพชัดหรือเปล่า ดูสตรีมอยู่ สตรีมหลายคนเลย อืม ภาพชัดไหมเนี่ย อืมอืมวางวางวางเป็นบ้า ภาพชัดไหมเนี่ย มันเหมือนอะไร บอกว่า ภาพชัดไหม ความเฉย ว่าพอ มีคนดูอยู่หนึ่งคน คน เออ ภาพชัดไหมวะ ภาพมันหลอนน่ะรู้แล้ว แหละปิดแล้ว ถ้าเกิด ว่า ไม่บอกมาก็ไม่เล่นไม่ได้ ฮะ ไก่ แป๊บนึงนะ ไม่ไม่ใช่ จูอยู่ คน ภาพชัดไหมไม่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  ชัด ไหม โอเค พิมพ์ไปแล้ว พิมพ์อีกเครื่องหนึ่ง เครื่อง ภาพก็ไม่ชัด ภาพขอ เร็วสิ แบตหมด แบตเอ็ เร็วบอกสิ เออบอกมาเถิด ก็ได้วะ เอาชัดแวะ ชัดปะ เออ ภาพไม่ชัด